แมนยูโหดจัดชนะไป 3-1 แต่ก็เกือบไปแล้วนะครับ DKR สุดยอดครับ เซฟดีมากๆเลยนะครับ แล้วยังไงฮะ ปีกทั้งสองข้างครับ บอกเลยว่าทะลุทะลวงโอเคนะครับ ใช้ได้มีความขยันนะครับ แต่การจ่ายบอลครอสเนี่ยยังไม่ดีมากๆเลยนะครับแม็กไกวร์ครับผมว่าไม่ไหวขายทิ้งนะฮะได้แต่โหม่งนะครับผมว่าช้ามากเลยครับลินเดเลฟเล่นได้ดีขึ้นมากนะครับต้องเปลี่ยนมาร์ติเนสมาช่วยนะครับเพื่อคู่กับแม็กควายนะครับการจ่ายบอลของมาร์ติเนสก็ดีนะครับอาจจะมีหลุดๆบ้างนะครับแต่เขาเล่นได้ดีครับคาเซเมโร่ดีกว่าแม็กทอมเยอะแม็กทอมต้องขายทิ้งนะครับไม่น่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้ครับปีกซ้ายกานาโชครับก็อาจจะมีเลี้ยงหลุดๆบ้างนะฮะผมบอกเลยว่าเป็นการทดสอบไอ้หนูให้ได้ครับเล่น 90 นาทีเต็มๆแล้วเขาก็ทำประตูได้เยี่ยมมากๆครับเวกฮอสครับก็ยังโชว์ฟอร์มไม่ดีมีโอกาสนะครับยิงคมก็ไม่ได้ทุกทีบอกครับเขาเป็นปัญหานะครับเขาคือกองหน้าครับเขาจะลงมาล้วงเล่นกลางต่ำหน้าต่ำดีก็แล้วแต่นะฮะแต่เขาต้องยิงประตูได้นะครับนี่เขายิงไม่ได้นะครับต้องคิดแล้วครับว่าจะทำยังไงนะฮะพอแรดฟอร์ดคนเดียวก็อาจจะไม่ไหวนะครับเพื่อนๆคิดยังไงบ้างเพื่อนๆคิดว่าจะได้แชมป์หรือไม่